สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำนะครับทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่ง ทางช่องของเรานะครับก็จะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ เปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับ นามสกุลไฟล์นะครับแบบง่ายๆกันนะครับ เผื่อบางท่านนะครับต้องการจะเปลี่ยนนามสกุลของไฟล์นะครับ วิธีการนะครับก็ ก่อนอื่นก็ให้ท่านเข้าไปนะครับ เปิดไฟล์ เปิดเข้าไปไฟล์ที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ก็ วิธีการ ก็ไปที่ ตำแหน่งของไฟล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำนะครับว่าการเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับบางทีถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วบางที ถ้าไฟล์มันนามสกุลไม่ถูกต้องนะครับ ไฟล์ของท่านอาจจะเปิดไม่ได้นะครับ แต่ท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีท่านต้องสำรองไฟล์ไว้ก่อนนะครับสำรองไฟล์ไว้ก่อน เช่น ผมต้องการจะเปลี่ยนไฟล์ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนนามสกุลไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็สำรองไว้ก่อนนะครับ วิธีสำรองก็ง่ายๆนะครับทำการ Copy นะครับ แล้วก็ คลิกขวา เลือกไฟล์แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็เพจไว้ก่อนนะครับ เผื่อเหตุการณ์มันไม่เป็นไปดังใจนะครับ บางทีเปิดไฟล์ไม่ได้เลยนะครับ ก็ เสร็จเลยนะครับ เอกสารที่เราทำมาทั้งชีวิตนะครับนะก็เปิดไม่ได้นะครับ ให้ Copy ไว้ก่อนนะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเมื่อ Copy ไว้เสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยเราต้องให้ Windows นะครับแสดงไฟล์ extension หรือไฟล์นามสกุลของไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ปกติพวกนี้บางทีท่านเปิดเข้ามาแล้วมันจะไม่มีไฟล์ extension นะครับหรือนามสกุลไฟล์โชว์นะครับ วิธีการที่จะโชว์นะครับก็ง่ายๆนะครับให้ท่านไปที่ เมนู View นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปติ๊กตรง File Name Extension นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อให้ Windows แสดง นามสกุลไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ติ๊กนะครับพอติ๊กเสร็จปุ๊บก็ จะสังเกตว่ามันจะมีไฟล์ extension ขึ้นมานะครับก็คือนามสกุลไฟล์ขึ้นมาเป็น .text .pdf นะครับเนี่ยนะครับ .bat อะไรเนี่ยนะครับนะ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ ทำการ rename เลยครับ เช่นไฟล์เนี้ยนะครับเป็นไฟล์ข้อความนะครับ ถ้าไฟล์ประเภทใกล้เคียงกันมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะมีโปรแกรมเปิด แต่ถ้าไฟล์ต่างกันนะครับ ต่างกันมากคนละรูปแบบเลยนะครับมันก็ เปลี่ยนแล้วบางทีอาจจะเปิดไม่ได้นะครับนะก็แนะนำสำรองไว้ก่อนนะครับ ที่การเปลี่ยนก็คลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็ ไป rename นะครับเปลี่ยนชื่อนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเปลี่ยนชื่อปุ๊บมันก็จะให้เปลี่ยนเฉพาะชื่อนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนไฟล์เป็น .doc ก็แล้วกันนะครับ .doc นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์เอกสารของ Microsoft Word นะครับ .doc นะครับ เราเปลี่ยนข้างหลังนะครับเปลี่ยนข้างหลังหลังจุดนะครับ แล้วก็ enter นะครับ โปรแกรม Windows ก็จะเตือนว่าเวลาคุณเปิด คุณเปลี่ยนนาม File Extension นะครับเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับ คุณจะ ไม่สามารถเปิด ไฟล์ได้นะครับนะในบางครั้งนะครับคุณต้องการที่ จะเปลี่ยนจริงๆไหมนะครับ ถ้าเรามั่นใจก็ yes ไปเลยนะครับ ไฟล์ของเราจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น .text นะครับนะซึ่ง ใช้ Notepad เปิดแต่พอเปลี่ยนมาเป็น .doc นะครับก็จะเป็น รูปของเอกสาร Word นะครับนะ ทีนี้เวลาเปิดนะครับนะเวลาเปิดปั๊บนะครับนะมันก็จะใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการเปิดนะครับ ลองเปิดดูนะครับ พวกอักขระพวกอะไรมันอาจจะเพี้ยนไปนะครับเนี่ยนะครับนะมันต้องมีการเข้ารหัส ใหม่นะครับ เช่น ผมก็เปลี่ยนเป็น Windows แล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็จะสังเกตว่ามันเปลี่ยนมาปกติ โปรแกรมก็จะทำการแปลงรหัสให้นะครับเมื่อกี้นี่มันเป็นรหัสอีกแบบหนึ่ง แล้วก็โอเคนะครับลอง เดี๋ยวก็จะได้ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ เช่นผมจะเปลี่ยนไฟล์ภาพนะครับนะตอนนี้เป็น .jpg นะครับถ้าจะเปลี่ยนเป็น png ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่นะครับก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ ไปที่ rename นะครับ เป็น .png นะครับ png ก็เป็นนามสกุลของไฟล์ภาพประเภทหนึ่งนะครับ เขาเตือนอีกแล้วครับนะว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนจริงไหมจะ เปลี่ยนไปแล้วอาจจะเปิดไม่ได้นะครับ File Extension ก็โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็ลองเปิดดูนะครับ มันก็ยังเปิดได้อยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์ประเภทเดียวกันนะครับ อันหนึ่งเป็น JPG เป็นรูปภาพ แต่ PNG นี่ก็เป็นรูปภาพเหมือนกันนะครับเป็นไฟล์ประเภทรูปภาพเหมือนกันเพราะนั้นก็เปิดได้นะครับนะ แต่ถ้าต่างกัน เยอะนะครับ อาจจะเปิดไม่ได้นะครับ เช่นถ้าตัวนี้เป็น WinRAR นะครับถ้าเปลี่ยนเป็น WinZip นะครับก็น่าจะเปิดได้เหมือนเดิมนะครับลอง rename ดูนะครับ เพราะว่า RAR กับ zip ก็เป็นไฟล์ประเภทบีบอัดเหมือนกันนะครับ Yes นะครับ มันก็จะมีโปรแกรมเปิดได้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยก็จะเปิดได้เหมือนกันมีโปรแกรมเปิดได้นะครับ คือถ้าเป็นไฟล์ ลักษณะนามสกุลใกล้เคียงกันเนี่ยท่านสามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็เปิดโปรแกรมได้นะครับ แต่ถ้าไฟล์ เปลี่ยนไปแล้วนามสกุลคนละประเภทเลยนะครับนะประเภทรูปภาพ ข้อความ หรืออะไรเนี่ยถ้ามันต่างกันมากๆมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคสำหรับวันนี้นะครับนำมาฝากในเรื่องของการ เปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับ แบบง่ายๆกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ